โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้รับภารกิจจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และคณะกรรมการวัคซีนของจังหวัด ในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าจำนวนทั้งหมด สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด ราย ซึ่งเป็นบุคลากรที่มาจากโรงพยาบาลในเขตอำเภอเมืองทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งรวมถึงมหาราชนครเชียงใหม่เองด้วยครับ การฉีดวัคซีนไฟเซอร์มีความละเอียดอ่อนและมีขั้นตอนที่จะมากกว่าการฉีดวัคซีน สอง ชนิดแรกที่ประเทศไทยเราได้ดำเนินการไป คือทั้งซีโนแวคและแอสตราก็จะมีขั้นตอนระดับหนึ่ง แต่วัคซีนไฟเซอร์จะมีความบอบบางและละเอียดอ่อนในการตระเตรียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บ ไม่ว่าจะเป็นการนำมาละลายหรือการผสมวัคซีนเข้ากับตัวทำละลาย รวมถึงการดูดออกมา จากขวดเพื่อนำเข้าไปสู่ใน syringe ก็จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนและมีขั้นตอนในการนำส่งไปยังจุดฉีดด้วย เพราะ กระเทือนมากก็ไม่ได้นะครับ นั้นการนำส่งก็จะต้องนำส่งด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดการเสื่อมสภาพของวัคซีน รวมไปถึงวัคซีนเอง เมื่อละลายออกมาจากภาวะแช่แข็งแล้วเนี่ยก็สามารถเก็บได้ประมาณ ยี่สิบแปด วัน นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะทำงานเกี่ยวกับวัคซีนไฟเซอร์ จะต้องมีระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัด และต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้น จึงเป็นเหตุผลว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ การฉีดครั้งนี้ จึงกำหนดวันฉีดไว้เพียงแค่ สาม วัน โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จะยึดมั่นในการรักษามาตรฐาน เพื่อให้วัคซีนส่งถึงบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ด้วยประสิทธิภาพสูงสุดที่เราสามารถรักษาไว้ได้ เพื่อให้บุคลากรมีภูมิคุ้มกันเต็มที่ในการต่อสู้โรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ
วัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีความบอบบาง ดังนั้นทางเภสัชจึงต้องทนุถนอมทั้งในเรื่องกระบวนการขนส่งและกระบวนการในการเตรียมจนถึงผู้รับบริการ ในกระบวนการเตรียมยานะคะ ยาที่มาถึงหากทำการ ทอจากอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ แล้วนะคะ เป็นอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ยาจะอยู่ได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด วันหรือว่า หนึ่ง เดือนนะคะ ในกระบวนการเตรียมยานะคะ เราต้องทนุถนอมยานะคะ ต้องทำอย่างเบามือ เริ่มตั้งแต่สเต็ปแรกนะคะ หลังจากจะเริ่มเตรียมนะคะ เอายามาจากตู้เย็น ก็เอามาตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เอ่อ กะเวลาประมาณ สาม นาทีนะคะ จากนั้นหลังจากยาอยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้วนะคะ ก็จะทำการพลิกมือนะคะ invert ขวดยานะคะ ขึ้น เอ่อ ลงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ จากนั้น เปิดฝาจุกยางเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ จากนั้นเราจะเติมนะคะ normal saline ลงไปทั้งหมด หนึ่งจุดแปด ซีซี นะคะ หลังจากเติมลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำการ invert ยาอีกรอบหนึ่งนะคะ พลิกข้อมือเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะถึงกระบวนการรอยานะคะ กระบวนการรอยาเนี่ยจะใช้ เข็ม ที่เป็น low dead space นะคะ หัวเข็มเนี่ยก็คือมีขนาด ยี่สิบห้า หรือว่าเล็กกว่านั้นนะคะ เข็ม syringe low dead space ที่ใช้ในการรอยาเนี่ยจะเป็น syringe ที่จะใช้นำไปฉีดให้ผู้ป่วยเลยนะคะ ในจุกยางนะคะก็จะมีการแทงเข็มทั้งหมด เจ็ด ครั้งก็คือจากที่เราละลายยาไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นก็จะมีการรอยาอีกทั้งหมด หก เข็ม รวมเป็นทั้งหมด เจ็ด รูด้วยกัน ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในการแทงเข็มด้วยนะคะ แล้วก็ตัว syringe low dead space เนี่ยก็จะนำยาไปฉีดให้กับคนไข้ โดยที่หลังจากที่รอใส่ syringe แล้วเนี่ยฉีดให้ผู้มาฉีดยาทันทีนะคะ ภายใน สามสิบ นาทีค่ะ ดังนั้นเราก็จะดูปริมาณผู้ที่มานัดฉีดกับปริมาณยาต้องเตรียมให้ balance กัน
ในนามของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกๆท่านที่เสียสละและต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดในประเทศเรา และผมขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่าน ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ และปลอดภัยทุกๆท่าน แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ